ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานเล่น ยามเย็นนะคะ ประมาณ6 โมงเย็น ตอน autumn ของประเทศญี่ปุ่น นะ ที่บ้านเก่าบ้านใหม่ มีหลายรูปแบบ บ้านเก่าบ้านใหม่มีหลากหลายต่างกันไปนะคะ นี่เป็นซอยเล็กนะคะ แล้วเราก็จะ ผ่านถนน ใหญ่ ขับออกมานี่เดียวก็เป็นถนนใหญ่แล้ว จอด ไปดู train นะ train ปูนอันนี้เป็นทาง ข้าม รถไฟนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถไฟ train ไว้โยไดปูนปูน กองกองกอง train มาไหมครับ มีไหม ได้มี train ไหมครับ ก็จะเป็น ทางรถไฟ กลอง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  มืดแล้ว ไม่หยุดถ่ายตอนมืดนะคนกลับบ้านเรานะ กองกองกอง Moon นะ Moon Let's see crescent moon นี่เป็นทางเข้าบ้านนะ ถ้าเกิดว่าประมาณ6:30ถึง1 ทุ่มก็จะมืดๆหน่อย ไฟจะไม่ค่อยชัด อันนี้คือใช้ไฟจักรยานช่วยนะ แล้วก็ ไฟมือถือ มืดอย่างนี้แหละ เราไปหาที่บาบ้าไหม บาบ้า ไปไหมครับ ทางจะมืดๆหน่อย ไปหาบาบ้าไหม ไปไหมครับ บ้านเราแล้ว